กว่าจะแดก
นั่งกอยาวๆ ใช่เหมือนเดิมพี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจด้วย มันกดไปกิ๊กอยู่
โอ้แต่วันนั้นนะที่มันกัด ของพี่หนึ่งอะ แล้วมันมีตัวอีกตัวตามมามันขึ้นตามไอ้เหี้ยโยนไปใส่แม่งใส่เลยใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย4 โลกว่า พี่โจโทษนะพี่ โอ้โห โอ้โหนี่แรงวะ
ใหญ่
โอ้โหใหญ่อีกแล้ว เล็กๆเขาตกกันไงวะ
ใกล้ๆพี่ ใกล้ๆพี่ สายตัวพี่ ไป เฮ้ยเออใช่โอ้ยฟันอ่อนดีกว่า
กล้อง เหยื่อกล้องยังไม่ปลดเหยื่อ
แผลเก่ายังไม่หายเลยลืม
เออดูอยู่ฝั่งนู้นด้วยไม่มีคนเล่นน้ำด้วยนะเว้ย
กล้องเอาเหยื่อของพี่ไปใส่ในปากปลาพี่อยู่เลยนะ พี่เนี่ยไม่เคยแกล้งกล้องเลยนะ
แผลเก่าไม่หายเลยทีนี้
คราวที่แล้วอ่ะวันแรกอ่ะแมตช์แรกอ่ะพี่ก็ชวนกล้องกับตะโกมาอยู่ตรงนี้นะ
แม่แรกผมไม่ได้มา
ฮะโก ดูดิแมตช์แรกผมก็ชวนตะโกมาอยู่ตรงนี้ดูกล้องทำกับผมดิ
แต่ที่แรกกล้องมันไม่มาไง
เออมันไม่รู้อะนะเนี่ยผมต้องบอกฮะโกว่ามันอยู่ตรงนี้นะดูกล้องมันทำกับผมดิ ไม่ไหวเลยอ่ะ อุ้ยจะหลุดติดตาเดียวด้วย คุณครับ กล้องพี่ได้น้อยใส่กระชังถูกๆนะ พี่ได้น้อยอยู่กล้องอย่าใส่กระชังผิดนะพี่ขอ โอ้ยขอบคุณพี่ใหญ่ พี่ใหญ่น่ารักเสมอ <laughs> ขวาตัวนะ แหม เฮ้ย ผมไม่ทำอะไรกล้องมันโกรธหรือเปล่าวะ ครับพี่จอ ไม่วันนี้แหละกล้องมันไอ้นี่กับผมเมื่อเกินนะพี่
พี่ไม่เจอพี่นานไง
แล้วก็ ไอ้วันนี้กล้องมันโกรธอะไรผมมาหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทำอะไรกล้องมันนะ แล้วกล้องจำผมไม่ได้เหรอ ขอบคุณครับ ไอ้นี่กันได้เนี่ย ผมอยู่ข้างหน้านี้แล้ว อยู่ข้างหน้านี้แล้วพี่ เอาไปถูกปล่อยมาเลยพี่ ผมมีสักน้ำมันพี่
ผมมีสากกระเบือ
<laughs> ปลาเก๋าที่อะไรมันลอยวะ ฮะ เออมันแต่มันวิ่งเหมือนกระโปงเอ้ยเหมือนเก่านะมันดึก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  อุ้ย กูไปหาหนีรูดีกว่าเว้ยเดี๋ยวกล้องแม่งแกล้งกูอีก
จะไปไหนเล่า
เดี๋ยวกล้องมันแกล้งผมเข้ารูพี่
น้องยังเอาให้เข้ารูนี่
กว่าจะเดินมาอย่างช้าแล้วนะ
คุณครับ ปาน ปาน
ใส่คงแน่ เอา อยากกลับบ้านดิ
คนจะได้น้อยๆหน่อย <laughs> คนไม่ไปไหนเนี่ย
กลางบ่อนะวางมือ
ปานเลย ปานไปไหนวะ
ยาวใหญ่ยาวใหญ่
เฮ้ยมันวิ่งแปลกๆอะพี่ นะ ว่าไหม ลุงดูงัดอย่างนี้เนี่ยมันยังไม่ลอยเลยอะ ดู
ใหญ่มาครับมา
นี่8:20ไปเนี่ยพี่ กูว่าเดี๋ยวหลุดจนได้แต่กูว่า
เล่น
มันเล่นตรงไหนพี่ดูดิคันเนี่ยเบรกไม่ออกเลยพี่ดู <laughs> มันไม่มาเลยอะ
เด็กให้ไหม
เฮ้ย หงแน่ วิเขา
เขาใหญ่ว่ะ
กระพงพี่
ไปนี่แม่งเยอะ
ไม่ได้เก่าห้าวกิน
ผมเขา
ลิปเลดกูไม่ดีนี่หว่าไอหากินแต่ขอโยนสวิงให้หน่อย
เอาตัวสวิงไม่เอาด้าม
มันจะมาด้วยกันพี่
เลอะไหม
เลอะเลอะพี่ พี่ไม่เมื่อยมือพี่ก็เอา
มาเลยมาเลย วิ่งเราตามคิว
ร้อยอ่ะ
เอาตายเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยนั่นได้เอาวิ่งมาดิ เดี๋ยวลา
หอมเนี่ย ติดอะไรวะติดหัว
โอ้จังหวะที่ ยกมา
ใช่ ก็ผมบอกพี่เจอ เข้าปากพี่ จังหวะที่พี่เจอโดนสายผมไง ยีด้วย
ผมว่ากันนะ รอสตอม
มาตรงนี้สวิงยาว
แต่ของพี่เบนซ์ไม่ได้ไร้สารแล้วนะ ใส่ตะกัว
ใช่ใช่ตะกั่วเล็กไอ ซีแมนสองหางเลย ซีแมนหางแฉก โอ้ย กึกกักกึกกักเว้ยเฮ้ย อุ้ย เสียวอยู่เนี่ยป๋ากึกกักกึกกัก
ตัวมันกำลังเปรียว โอ้โหรัก
เอาจนได้
เอาแล้วอะ
แกเอาจนได้เว้ย
เบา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  หนึ่งในตองอูจริงคนนี้น่ะ
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าใส่จระบีมาก ตัวรักมันไม่เล็กกันน่ะ มันกัดสะใจหาย
โอ้ ขึ้นแล้วทิ้งเถอะ
ไม่เข้าเลยพี่เฮ้ยตัวโตอยู่ อะไรกระพลนะกระพล
อืม ลืมเอา LF มา ไม่หาไม่เจอเฉย
อย่าโดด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 
โอ้ยเมื่อกี้กูก็อย่างนี้แหละใกล้ๆปุ๊บแม่งปึ๋งเลย
น้าเบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้าเบนก็ไม่รับไหว้พี่วะ
พี่เดียว
โอ้โหสวัสดีครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่